เป็นวันที่สูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของคนไทยอีกครั้งโดยเฉพาะคนในรุ่นพี่เนี่ยจะเข้าใจ ในเรื่องราวที่พระองค์ท่านเนี่ยทำให้กับคนไทย นะครับ พระองค์ท่านเป็น สมเด็จพระราชินีที่ทรงมีพระอัจฉริยภาพมาก แล้วก็สร้างอะไรหลายๆอย่างเนี่ยให้กับคนไทยสร้างอาชีพให้กับชาวบ้าน สร้างภาพลักษณ์ให้กับประเทศ ตอนที่ท่านเสด็จเยือนต่างประเทศเนี่ยก็จะได้รับการยอมรับทำให้คนเนี่ยมองประเทศเราเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีความศิวิไลซ์นะครับ เรื่องของชุดไทยต่างๆที่เป็นเอกลักษณ์ เรื่องของมูลนิธิศิลปาชีพ เรื่องการเกษตร เรื่องของน้ำ เรื่องของป่า สิ่งที่พระองค์ทรงต่อยอดจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ทำไว้เยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมถือว่าเป็นวันที่ น่าเศร้าที่เราสูญเสียพระองค์ท่านไป แต่อีกมุมหนึ่งก็คือเราก็รู้สึกว่าพระองค์ท่านเหนื่อยมามากแล้ว ก็อยากจะ น้อมส่งเสด็จพระองค์ท่านสู่สวรรคาลัย อยากให้พระองค์ท่านเนี่ย สุขสบาย ในสวรรคาลัยครับ จริงๆแล้วตั้งแต่สมัยที่เราสูญเสีย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ย ตัวพี่เองก็ทำอะไรหลายอย่างมาโดยตลอด โดยที่ เห็นพระองค์ท่านนี่แหละเป็นตัวอย่างว่า พระองค์ท่านไม่นึกถึงพระองค์เองเลย ทำเพื่อส่วนรวมเพื่อสังคมมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่ว่าเราเองหรือว่ากลุ่มเพื่อนฝูงในวงการบันเทิงเนี่ย จะสังเกตว่าหลายๆคนพยายามทำเพื่อแชร์เท่าที่ทำได้ให้กับสังคม โอเคเราอาจจะไม่ได้จัดตั้งเป็นมูลนิธิ เราอาจจะไม่ได้ทำเป็นองค์กร แต่เราทำในฐานะบุคคล มีโอกาสที่จะช่วยเหลือหรือทำอะไรได้เราทำ มีกำลังที่เราทำอะไรได้เราทำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้ความรู้ เรื่องของการช่วยเหลือทุนทรัพย์ ผมว่าหลายคนทำ แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ออกตัวด้วย ทำกันด้วยใจ ทำเพราะว่าพระองค์ท่านทรงเป็นเยี่ยงอย่างให้กับเรา และเราในฐานะพระสงฆ์นิกรชาวไทยเนี่ย ก็อยากจะ ช่วยกันส่งเสริมให้สังคมไทยเราเนี่ย สูงขึ้น ด้วย พระปณิธานของพระองค์ท่านเนี่ย เป็นเหมือนสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนไทยโดยเฉพาะในเจเนอเรชันของพี่เนี่ยนะ ทุกคนพี่เชื่อว่า มี สิ่งหนึ่งที่รู้สึกได้ก็คือเมื่อเราพร้อมเมื่อเราเหลือ เราต้องเผื่อแผ่ให้กับสังคมครับ จริงๆเป็นเรื่องเซนซิทีฟที่พี่จะพูดถึงเจนใหม่ๆในเรื่องนี้นะครับ แต่ว่าพี่ก็แค่รู้สึกว่าพี่เข้าใจ เพราะว่าน้องๆเจนใหม่ๆอาจจะไม่ได้เคยได้เห็นหรือได้รับรู้เท่าที่ควร ก็แค่ฝากว่า เป็นสิ่งที่เจเนอเรชันเก่าๆอย่างพี่เนี่ยให้ความรักความเคารพ แล้วก็รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณสำหรับเจนใหม่ๆที่อาจจะไม่เข้าอกเข้าใจ ก็อาจจะ เปิดใจฟังบ้าง หรือนิ่งเฉย นะครับก็แค่ว่า จะต้องพูดว่าเราแค่เข้าใจว่า แต่ละคนมีความรักมีความ นับถือที่แตกต่างกันมีความคิดที่แตกต่างกันเรายอมรับความแตกต่างตรงนี้ได้เราอย่ามาก้าวก่ายความรู้สึกกันตรงนี้ครับพี่ก็ไม่ไปก้าวก่ายความรู้สึกของเจนใหม่ๆนะครับ แต่แค่ฝากว่าลองเปิดใจฟังกันสักนิดนึงนะครับแต่ถ้าฟังแล้วไม่รู้สึก ไม่ว่ากัน แต่ว่าก็ ก็หวังว่าเราก็จะปล่อยให้แต่ละฝ่ายเนี่ยได้แสดงออกถึงความรู้สึกและความคิดของแต่ละฝ่ายในทางที่ถูกที่ควร เท่านั้นนะครับ